สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ เย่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  หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะคิดถึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ได้เลยนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะ แล้วก็ห้ามกดข้ามโฆษณาเด็ดขาดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเล็ก ชาแนล นะคะ คลิปนี้นะคะ ตัวเล็กจะพาทุกคนนะคะ ไปบุกห้องทำงานใหม่ของทีมแอดมินนาริตะไลฟ์นะคะ เพราะว่าอย่างตี้ เพราะว่าเพิ่นย้ายจากออฟฟิศนะคะ ย้ายจากหม่องออฟฟิศ เพราะว่าออฟฟิศนี่คือเอาไว้ไลฟ์สดโดยตรงเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบว่ามื้อไลฟ์สดคนก็จะได้หลายนิดนึงเนาะ ก็เลยย้ายจากออฟฟิศขึ้นมาอยู่บนบ้านนะคะ แล้วจะอยู่ตรงไหนจุดไหนอย่าลืมติดตามนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเล็กจะพาไปชมนะคะ บรรยากาศการทำงานของทีมแอดมินนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ตัวเล็กก็เคยเป็นแอดมินนาริตะไลฟ์นะคะ เคยเป็นผู้อนุมัติ ผู้ส่งลิงก์นะคะ ผู้ช่วยตอบปัญหาหลายๆด้านของหลายๆทางที่เขาบ่ได้บ้าง นู่นนี่นั่นบ้าง ปัญหาอะไรของคนที่เขาซื้อบัตรจองตั๋วมานะคะ ที่เพิ่นเข้าเบิ่งบ่ได้ ล็อกอินเฟซบุ๊กบ่ได้ นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ตอนนั้นก็ได้เฮ็ด ได้เป็นแอดมินด้วยนะคะ ใครที่ติดตามใน Facebook ตัวเล็กก็จะเห็นนะคะว่า <laughs> สอดแจ้งสองคืนนะคะ ตอนนั้นก็คือตาคล้ำเลยนะคะ เพราะว่าก็จะมีพี่เอ มีแม่แอน แล้วก็มีตัวเล็กนะคะ มีพี่นุชนะคะ เฮ็ดซอยกันนะคะ แต่ตัวเล็กทำในนามของแอดมินนุชซี่นะคะ เพราะว่าก็เฮ็ดซอยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัวเล็กบ่ได้เฮ็ดแอดมินแล้วนะคะ เพราะว่าบอสเพิ่นจ้างคนมาเป็นแอดมินแล้วนะคะ ก็คือแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะคะ ตัวเล็กกะมีหน้าที่ซ้อมเต้น ซ้อมโชว์อย่างเดียวนะคะ จะมีเวลาดูแลตัวเองด้วย อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอีกอะทำงานหนักเนาะ ก็เลยแบบ บอสก็เลยแบบว่า โอเค งั้นเราจะแยกกลุ่มเป็นนี่คือแอดมินส่งลิงก์ แอดมินอนุมัติ อะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ตัวเล็กก็จะพาไปชมนะคะ บรรยากาศนะคะ ในการทำงานของทีมแอดมิน ก็คือไปบุกห้องไอทีมแอดมินนาริตะไลฟ์นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะทุกคนค่ะ แต่ก่อนก็นี่ล่ะ ตัวเล็กน่ะเป็นแอดมินเนาะ ก็บ่ค่อยอยากอันนี้ปานใดนะคะ แต่ช่วงนี้ก็เราก็จะได้มีเวลามาซ้อมเต้น แกะท่าเพลงใหม่บ้าง ซ้อมโชว์ใหม่บ้าง เพราะว่าโชว์นะคะ เฮาเปลี่ยนแต่ละรอบอยู่แล้วนะคะ โชว์คือแต่ละรอบ แต่ละรอบคือเราต้องเปลี่ยนปรับใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ จะบ่ให้ซ้ำนะคะ คือแต่ละรอบที่ผ่านมาก็คือจะบ่ได้โชว์ซ้ำกัน อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็สิตื่นเต้นจักหน่อยเด้ เพราะว่าตะกี้ก็เจ้าของก็แบบว่า ทำงานเป็นแอดมินเนาะเขาก็จะถามว่าโน่นนี่นั่น แต่ช่วงนี้ก็มีคนทักเข้ามาบ้างในเพจบ้างใน Facebook ส่วนตัวบ้างว่าซื้อตัวนี้ทันไหมนะคะ ตัวเล็กก็ตอบว่าทันนะคะ แต่ตัวเล็กจะบ่ได้เป็นคนส่งลิงก์ให้จะเป็นบ่ได้เป็นคนอนุมัติให้ตัวเล็กก็จะบอกว่าทักไปหาพี่นุชไม่งั้นก็ทักเพจเลยนะคะนี่สินะก็ใครที่ส่วนมากกับเพื่อนที่เคยซื้อน้ำตัวเล็กก็ทักมาหาคือเก่าเด้ คนที่เคยซื้อกับตัวเล็กประจำนะคะมันก็ทักมาคือเก่าตัวเล็กก็ ให้พี่นุชส่งลิงก์ให้อะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ทักมาตัวเล็กก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เข้ากลุ่มนะได้เข้ากลุ่มแน่นอนนะคะ เพียงแค่ตัวเล็กจะซ่านิดนึงแต่ถ้าใครอยากเร็วนะคะ แนะนำให้ทักเพจนะคะไปเลยนะคะ เพราะว่า มีแอดมินคอยตอบบริการพี่น้อง24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ มีแอดมินคอยส่งลิงก์คอยอนุมัตินะคะให้นะคะ เพราะว่าเราทำงานเป็นสัดเป็นส่วนแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ บ่ได้เป็นแอดมินนะคะ แล้วก็นี่แหละก็คือแบ่งเวลาให้ตัวเองด้วย เพราะว่าช่วงนี้ตัวเล็กก็ทำหลายอย่างนะคะ นี่แหละพี่น้องก็บอกสู่พี่น้องฟังนะคะ และต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวตัวเล็กจะพาทุกคนไปชม บรรยากาศห้องของแอดมินนะคะ ว่ามันสิเป็นจังใดว่ามันสิคลึกครื้นคือตะกี้บอเพราะว่าตะกี้นั้นตัวเล็กเคยถ่ายคลิปลงคือคืนแห้งนะคะ <laughs> ก็เกิดสนุกคลายเครียดแห้งเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะคุ้นห้องนี้นะคะ เพราะว่าปกติห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ เคยทำชุดนะคะ
ใช่หรอ
คือมาเฮ็ดชุดเฮ็ดหัวอยู่นี่นะคะ มาติดเพชรมาติดหยังอยู่ห้องนี้นะคะเพิ่นก็จะได้ย้ายมาพูนพี่น้อง
เอา เอา มีหมู เนาะพี่นุ่มเนาะพี่นุ่ม
ทีมงานเพิ่นกำลังทำงานอยู่นะคะ อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะอุ้ยรูปก็สวยแท้
น่าจงจาน
นี่นะคะทุกคน เป็นยังไอ้นม
ถึงยาบ่คุณ
ว่าได้บอกน้ำผุนบอกน้ำผุนแม่
เขาอาจ
โอ้ยนี่กระได
อีหยังเธอ
เป็นหยัง เป็นหยังวัน
มาลองกองแกงอีหยังนี่
เป็นหยัง เป็นหยัง
บ่มีหยัง
พี่น้อง
เธอซื้อหยังมาสู่ฉันกิน
เขาจะบอกน้องปล่อยป้าเฮาเขาจะบอกตอนรับเฮาก็ต้องออกไปนะคะ
โอ้ย เงินไหล
เอาหนู
เอาพี่หนุ่มขึ้นแนมนำ
แนมน้ำต่อยนุดบอกให้แนมน้ำ
ไส้กรอกไส้กรอกไข่เนาะ
บอกตอนไหน
มึงหันเดียเธอบ่เห็นดิเสือ
บู๊ยเบิ่งของทำงานเรา
แล้วมันสุดอีก
ตัวพี่หนุ่มนี่แพงเนาะฉันว่าถอดไซ
นอกนั้นเอาคือเก่าเบิดเลย
อันนี้ไปละไปขายกับบ่ว่าดอกเนาะถอดปุ๊บจังสินะพี่น้อง
ก่อนเว้ยไฟดูดเด้อบอกก่อนเด้อเครื่องห้องเธอนี่
เอาให้มันดูดเขาก็ต้องดูดมันก่อนก็ให้มันจะดูดเฮา
โอ้
นี่นะคะทุกคน
คนเมืองไหนล่ะคิม
คนเบิ่งหลายอยู่เด้
แม่นบ่
ลงเลยดิ
ลงแล้วจ้าตัวหนึ่งขับรถเธอแรก
โอ้
บ่ตื่นเต้นซ้ำนั่งรถพยาบาลเธอแรกดอก <laughs> ทำตุ๋ยเบื้องโลด ก็จะเด็กกระปุกแบบว่าอันนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็จะมาอ้วนๆนะคะนี่มันกำลังตัดงานต่องานนะคะ ไอ้หนุ่มเราก็ซิซีเรียสจักหน่อยขึ้นโตแล้วแหละพี่น้องเบ้อ
ตอนนี้
เห็นบ่แล้วก็ซิซีเรียสจักหน่อยนะคะเดี๋ยวห้องก็จะ ไปเตรียมตัวซ้อมนะคะทุกคนค่ะว่าอีกจักหน่อยห้องก็สิ ซ้อมนะคะเพราะว่าตอนนี้นักดนตรีเป็นซ้อมดนตรีนะคะก็สิมาซ้อมอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะทุกคนค่ะก็จะไปซ้อมอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ
ต้อง
ล่าสุดพี่น้องเขาก็มาโอนอัว
กิน ต่อแม่ได้
อยู่ครัวนะคะบ
น่าเป็นทีมุเนี่ย
ย อันนี้เอา
แต่นึกว่าสิกินน้ำเนาะที่แรก
พี่เอมนะคะบิ๊กเอมนะคะ
น้อยจะเป็นบอลคุยไม่ยุ่ยแน่
โอ้ยกินข้าวกันแม่
มูที่แบบสลอง20,000ซับอยู่เฮ็ดให้
งง
มึงแม่จอน ไอจอน
สวัสดีครับ
เขาคือว่าไอจอนมารับแอดเขาจะเทียอยู่
ผู้ใด
FC
ผู้ใดวะ
ในช่องหลานนี่แหละ
บอก
แม่น เด้อไอจอน
เยี่ยอะไรอยู่
เอานี่ดีไม่จูนพอดีเลยไปกินข้าวสาร
เอ้ยอุ้ย
ไม่ก็เขาให้แต่งหน้าแบบนี้เลย
เอาบอก
อิ่มแล้วไปก่อน
เอาคือไปเร็วแท้
ว่าแท็กเป็นแม่หรือว่าแท็กเป็นอย่าง
อิ่มเนาะ
ยิ้มน้องสัน
เป็นผี
เออนี่มันเป็นแม่มันบ่แม่มันต้องเรียนตรงนี้
อุ้ย เออ ใครจะเป็น ล่าสุดอันนี้คือ
เอานอนอยู่ห้องนี้ตาเด้อ
ตัวเด็กก็จะมาอนอวดทีมคอสตูมจักหน่อยนะคะว่าเพราะว่าเพิ่นก็จะมากินข้าวแล้วก็ไปซ้อมนะคะเพราะว่าเขาจะมีโชว์ที่จะได้ซ้อมน้ำกันอยู่นะคะทุกคนค่ะ
นอน สูด ฉันว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดล่ะเพิ่นใส่เธอแล้วเพิ่นใส่ถ่ายเธออยู่ โอ้แล้วเข้าไปห้อง
หลังจากที่ไปอนอัวอยู่ของพี่นุ่มมานะคะกสิมาอันอนอัวอยู่อัน
เออเสียตังค์เธอละ
จำทั่วอีกไง
นี่พี่น้อง
มือเมียตามให้
อยู่อัน
ใส่
เขินยังก็
นี่ดีก็มาไปทางนี้
อยู่ครั วนะคะทุกคนครัวเราก็มาครัวนะคะเขาก็จะมาหาคนสวยนะคะฮาน้ำอย่าได้
เอาเขาสิออกไปยังสั่นบอก เออ
มาสวัสดีค่ะ
คือกินจะแซ่บแท้
อันนี้อย่างนี้
จิ้มเข่า
เมื่อจักถ้วยล่ะ
เลยเดียว
เดี๋ยวจะเห็นคลิป แนะนำคอสตูมนะคะว่ามีใครบ้างนะคะเพราะว่าเพิ่นตัวเล็กไว้ลงคลิปแบบไรเพิ่นกับเมน
มีกรอบจ้ามีกรอบ
ในช่องเลยว่า
ทีมข้อตุ่ม
อยากให้ถ่าย
ทีมข้อตุ่มผู้ใดน้ำที
มีผู้ใดตาหักแน่มีผู้ใดเอา
แม่
ฉัน
แน่
ตา
โปรโมทจากของก็เลยเนาะ
เออ
แม่มาต้องโปรโมทจากของเพราะว่าภายในห้างต้องโปรโมทจากของก้อนแล้ว
ต้องโปรโมทเจ้าของก่อนนะ
เอาอย่างนี้สิเดียวข่อยจังจ้าสัน
ก็จะไล่ยากกันแค่
ข่อยว่ายังเอา
ตัว งามบ่พี่น้องงามบ่มีกรอบงามบ่เบิ่งได้หลังงามบ่สั่นนี่คุณ เปิดโหเห็น
ซูมได้อะไรได้เนาะ
เอาอย่าหักออกจากเขานั่น
เอา
เก่งอ่ะ
เราสะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ก็มาอนอัวนะคะ
ลองไปวางก่อน
จากอนอัวอยู่อันห้องอันทำงานเพิ่นอยู่แล้วนะคะก็มาอนอัวอยู่ครัวนะคะเพราะปกติตัวเล็กกับบ่ค่อยได้มาถ่ายแล้วก็มาอนอัวหมู่ปานใดเพราะว่าเป็นคนแบบ น่ารักเงียบๆใสๆ
โอ้ยตัวเล็กหนึ่งบ่พี่น้องเอ้ยอ่อนอัวมู่ได้ตลอดงานได้ตลอดเวตลอด24 ชั่วโมงนะคะตัวเล็ก
จะบอกให้ลูกฉันนะ
เอออีหลี
เพื่ออะไรให้อุ่นอัว
เออเนาะแม่เนาะเออคอยเขาค้างเจ้า อีหลี
สาวมีกรอบละสาวงามมันละ
สาวงำ
แผนกอนอัวเนี่ย
บอกไปไหน ฉันออกจะหนารักแบบแบว
ต่างหากกระดอกตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
แม่แพ้ก็แต่งให้นี่
นี่ลุย
ฉลองยังเกาะ
20,000 สับ
เขาเป็นให้เขากูหันไปเข้าลงไปว่า
เออ
อุ้ยมึงนั่นล่ะ
แม่ให้แม่นี่ด้วยแต่งแล้วก็ต้องให้ซุ้มผงหนูแต่งให้พ่อม
โอ้ยบอได้พ่อแล้ว
เอา
แม่อุตส่าห์มาบักงามอุ้ยผัวนักดนตรีสิบ่หัวขวัญบ่
บ่ได้เด้เนาะ
บ
โอ้ย
วย
จะไปเฮ็ดหยังมาเถ่ากับสิว่าอีกล่ะ
เอาปากจะเป็นอย่างย่าย
เอาบ่ได้เป็นหยังกินข้าวกัน
เอาเผยก็หนาใสดีแท้
อืม
หนาแล้วแบบสวยเนาะแต่เสียดายอันนี้โพด
แล้วน่าสิเป็นผู้หญิงเนาะ
เป็นหยัง
เอาแม่นแล้วจะผมยาวไว้ผมยาวซะ
อืมอุ้ย
โอ้ย
ตกใจเบิด
อันนี้เราก็
เราเป็นไฟมากกว่านั้นหน่อย
บอกเลยลูกหัวกันนะซื้อพี่น้องแบบว่าบอกโนหัวมวนนะคะแบบ
อืม แซวเอื่อยแซวนู
จิ้มเข่าก็มันหันกินได้ดอกเจ็บกระเพาะ
ปาดจิ้มเขาสิพี่น้องโอเคค่ะคลิปนี้ก็
เจ็บกระเพาะอันกินแตะตับบอกอันนี้หัน
ไม่มีอะไรมากนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ตัวเล็ก channel ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามทุกคนในวงเลยนะคะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดสักก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ